ขอเชิญทุกท่าน ร่วมทอดผ้าป่าเสริมดวง สวดนพเคราะห์ เสริมบารมี เสริมอำนาจ เสริมโชคลาภวาสนา พลิกดวงชะตา แก้ปีชง และร่วมสมทบทุนสร้างท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดพิกุลงาม ตำบลคุ้งสำเภา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา เริ่มพิธีบวงสรวง โดยเจ้าพิธี เวงกาเตสวนสถาน และคณะนางรำจากอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี และขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ นารายณ์พลิกแผ่นดิน พลิกดวงชะตา แก้ปีชง ผู้เข้าร่วมพิธีจะได้รับแผ่นดวงชะตา และเหรียญท้าวเวสสุวรรณ เนื้อตะกั่วลากอวนดักทรัพย์ ดักเงินดักทอง ดักโชค ดักลาภ ป้องกันคำดูถูกนินทา โดยพระอาจารย์อัครเดช อัคคปัญโญ ณ วัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เมตตาจารมือ และอธิษฐานจิตให้เป็นปฐมฤกษ์ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 9 รูป เวลา 12 นาฬิกา ถวายพุ่มผ้าป่าสามัคคี สนับสนุนโดย จ่าสิบเอกณัฐนา เที่ยงจันทร์ คุณสุริยา ศรีวิทัศน์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท KS ศรีวิไล เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด และร้านอาหารก้อยหวานเจี๊ยบ จังหวัดชัยนาท อย่าลืมและอย่าพลาด ในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ขอเชิญทุกท่าน ร่วมทอดผ้าป่าเสริมดวง สวดนพเคราะห์ เสริมบารมี เสริมอำนาจ เสริมโชคลาภวาสนา พลิกดวงชะตา แก้ปีชง และร่วมสมทบทุนสร้างท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดพิกุลงาม ตำบลคุ้งสำเภา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท
เทพแห่งความศรัทธา ลูกหลานวันทาด้วยความเลื่อมใส ท่านคอยปกป้องคุ้มภัย ลูกขอกราบไหว้ด้วยใจศรัทธา ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ขอบุญช่วยหนุนนำพา ผู้คนต่างมาขอพึ่งบารมี จุดธูปเก้าดอกบอกท่าน เทพผู้เสกสรร ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ประทานให้ได้ทุกอย่าง